เพื่อนเห็นผู้ชายคนนั้นปะที่นั่งอยู่นั่นปะ ผมเคยเจอเขาข้างใน อยู่ข้างในมีฟอร์มมีทรง เยอะมาก คนนี้เยอะมากจริง ๆ แต่ผมไม่รู้นะว่ามันมาตกอยู่ในสภาพนี้ได้ยังไง เดี๋ยวผมจะลองแวะเข้าไปหามันสักหน่อย ไม่รู้มันจะจำผมได้หรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะเพี้ยนไปแล้วหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ว่าจะแวะมันเข้าไปหามันสักหน่อยเผื่อ เราหยิบยื่นอะไรให้มันนิดหน่อยก็ได้ เพราะผมไม่รู้ว่ามันจะเจอว่ามันเจออะไรอยู่ไง มันอาจจะ เจออะไรที่แบบว่าหนักหนาอะไรอย่างเงี้ยเลยต้องมาตกอยู่ในสภาพนี้ไปไปเดี๋ยวไปกัน เป็นไงจำผมได้ป่ะเพื่อน ไอ้ยีไง
ตังกินข้าวหน่อยเนี่ย
มึงเป็นทำไมมันอยู่สภาพนี้เนี่ย
ขอตังกินข้าวหน่อย
กูช่วยมึงได้แค่นี้นะ
อ่า
ทำไมมาอยู่สภาพนี้อะเพื่อน
ถ้าเราอยู่อย่างนี้ดีกว่า
มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรแบบว่าลำบากอะไรหรือเปล่า
น่าจะ
กูเจอมึงหลายครั้งแล้วแต่แม่งไม่กล้าเข้ามาทักกลัวมึงไม่จำจำกูไม่ได้ ดูแลตัวเองด้วยนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าการให้ของผมในครั้งนี้ เขาจะเอาไปทำอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่า แต่อย่างน้อยการให้ของผมมันก็เหมือนการปลดล็อก เรื่องคาใจระหว่างผมกับเขาข้างใน และมันก็เป็นการเอาชนะใจตัวผมเองด้วยว่า ผมไม่ซ้ำเติมคนในช่วงเวลาที่เขาแย่กว่า ทั้งผมและเขาไม่ใช่คนดีครับ แต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนได้ ถ้าตัวเราเองเลือกที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อตัวเอง เปลี่ยนเพื่อคนที่เรารัก และเปลี่ยนเพื่อคนที่รักเรา